จะเก่งวิชาแค่ไหน ก็ต้องใช้ประสบการณ์ทำให้คม สวัสดีครับ ผมโค้ชท็อป เอฟ บี เอส ชลบุรี มาพบกันเช่นเคยกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับสำหรับวันนี้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง สำหรับวันนี้วันเริ่มต้นสัปดาห์เรามาดูกันว่าแนวโน้มของทิศทางราคาทองคำนะครับ มีโอกาสจะเป็นไปในทิศทางไหนได้บ้าง แนวโน้มของราคาทองคำนะครับ โค้ชจะมาวิเคราะห์จาก time frame ใหญ่นะครับที่ time frame ดี หนึ่ง ใน time frame ดี หนึ่ง ราคายังมีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเทรนของขาลงอยู่นะครับ ลักษณะนี้ยังไม่มีสัญญาณที่ชัดเจนว่าจะกลับเป็นเทรนขาขึ้น ฉะนั้นราคาก็ยังมีโอกาสที่จะ เคลื่อนไหวตามทิศทางขาลงตาม time frame ใหญ่ได้ต่อ เราต้องมาวิเคราะห์กันต่อครับใน time frame ย่อยเพื่อหาจุดโซนที่ได้เปรียบในการเปิดสถานะ ใน time frame ย่อยโค้ชจะมาวิเคราะห์กันใน time frame ของ เอช สี่ นะครับ ใน time frame เอช สี่ ราคามีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเทรนของขาลง สัญญาณของ อี เอ็ม เอ มีการตัดกันแสดงในลักษณะของราคาอยู่ในโซนของขาลง ประกอบกับสัญญาณของ เอ็ม เอ ซี ดี ต่ำกว่าเส้นศูนย์ ลักษณะเช่นนี้โอกาสที่ราคาจะยังมีการลงได้ต่อ แต่ตำแหน่งของราคานะครับ ณ ปัจจุบันนะครับยังไม่ใช่โซนที่ได้เปรียบในการที่จะ sell ฉะนั้นต้องรอให้ราคาอยู่ในโซนที่ได้เปรียบนะครับ โดยการรอให้ราคาวกกลับขึ้นไปใน โซนของการ sell ก่อน โดยโค้ชจะให้โซนในการ sell นะครับ ตามแนวต้านต่างๆ ดังนี้ โค้ชจะให้ไว้ที่แนวต้านแรก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด แนวต้านต่อมา หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และแนวต้านสุดท้าย หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด สำหรับโซนการ buy นะครับ หรือจุด ที พี นะครับ โค้ชจะให้ไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยสาม แนวรับต่อมา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า โซนการ buy นะครับ จะให้ไว้ไกลหน่อยนะครับ เพราะว่าหากหลุดกรอบลงมานี้ ราคาก็อาจจะไม่มีแนวรับแล้วก็ได้นะครับ การเทรดสถานะ buy นะครับ หากราคาหลุดกรอบลงมา ต้องวางแผนในการเทรดสถานะสั้นๆ เท่านั้นนะครับ สำหรับท่านใดที่ติดตามนะครับ โค้ชฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โค้ชด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอทุกท่านพอร์ตฟ้ามีกำไรไปด้วยกันทุกวันครับ สวัสดีครับ